เฮ้ย น่าเบื่ออีกแล้ว โอ้ย แล้วมาอยู่ที่ไหน บ๊ายบาย ต้องกลับมาอีก เข้าใจไหมเฮ้ย หืมดูไม้นี่สิ อือหือ ต่อยแบบไม่เจ็บมือด้วย เจ๋งมาก อือหือ อืม อืม โอ้ย รู้สึกมันช่างเงียบจริงๆ กูชิบเป่งแล้วไง ดูเหมือนมันเริ่มใกล้จะมืดแล้วนะเนี่ย อืม โอ้ อืม วันนี้ไม่รู้จะเอาตัวรอดได้ไหม สงสัยมันต้องอยู่ที่ดวงแล้วล่ะ อืม อืม มันช่างเงียบจริงๆเลย เฮ้ย เรือก็ไปแล้ว โอ้ย กำลังจะหนีได้ แต่ลื่นตกลงไปในเรือ ที่ลูกน้องบ้านั้นก็นะ ไม่สนใจเลยอ่ะ หวัดดี หมาปะเนี่ย สงสัยวันแรกต้องสร้างบ้านต้นไม้แล้วล่ะ อยู่บนยอดสูงนั่นก็ ใช้ได้นะ แต่ปัญหานั้นคืออาหารเราไม่มีเลยสิ เออ ไก่ไก่ไก่ ไม่ใช่ไก่สินก เฮ้ย อืม โอ้ยตายแล้ว โอ้ยเหนื่อย เอาออกกำลังกาย โอ้ยพอเถอะนะ อืมแถวนี้มีฟักทองกินสัก หนึ่งชิ้นก็ยังดีเนาะ ไม่มีเลยเหรอ โอ้ตายแล้ว กินหญ้าได้ไหม โอ้ย โอเค ได้เวลาแล้วที่เราต้อง สร้าง อืม การสร้างนี่มันก็ยากอยู่เนาะ โอเค วันนี้เราจะเอาเป็นแคมป์ไฟก่อน เพื่อเอาตัวรอด ไป มุ่งหน้าไปเลย ฮะ นั่นมันสิ่งที่ตามหาหรือเปล่า ไม่จริงใช่ไหม มันต้องใช่แล้ว นั่นก็คือฐานนั่นเองท่านผู้ชมเห็นไหม โอ้ยจะเหนื่อยอีก อึอึอึ โอ้ย โอ้ยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วจะไหวเนี่ยเออ แค่นิดเดียวเอง ใจเย็น เหนื่อยแล้ว โอ้ยตายแน่ นี่นายเหนื่อยมากเลยเหรอ เฮ้ย อาหารกำลังจะหมดแล้ว โอ้ย ตายแล้วเหนื่อยที่สุดเลยตอนนี้ อืม เฮ้ยลานี่วะ คอยดูเดี๋ยวฉันจะกลับ คอยดูนะเดี๋ยวฉันจะจับแกแน่ คอยดู เฮ้ย ไว้ทีหลังก่อน โอเค เรามาเริ่มสร้างบันไดต้นไม้เลย แมปโอเค เฮ้อ เยี่ยม ขึ้นไปแล้ว เอาชีวิตรอดจากบ้านต้นไม้นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยทีหลัง บ้านอื่นเดี๋ยวค่อยทีหลังแล้วกัน อืม โอ้ อือหือ เจ็บจริงๆว้า โอ้ย เยี่ยมไปเลย งั้น เรามาสร้างแคมป์กันที่นี่เลยแล้วกัน เราจะนอนที่นี่ละ แต่ก่อนอื่น เออ อู้ โอเค เรามาสร้างสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือประตูนั่นเอง มีฝนฟ้าคะนองมากตอนนี้ โอ้ ยังไงก็ถือว่าอยู่ได้ นะ ก็ โอเค ปลอดภัยนะ เฮ้ย เรามาพักที่นี่ก่อนละกัน คงน่าจะไม่เสียหายอะไรมากนะ เออ สร้างกองไฟเพิ่มอีก เพื่อที่จะทำให้ไฟนั้น เอ้า เฮ้ย จะเป็นปุ๋ยถ่านไปแล้วเหรอ โอ้พระ โอ้พระเจ้า แล้วฉันจะ โอเค อือหือ โอเค เออ สำหรับ ครั้งนี้ เดี๋ยวเราจะเอาชีวิตรอดตรงนี้ก่อน และ part หน้า น่าจะต้องหาการสร้างบ้านแล้ว หรือจะออกไปหาอาหาร See you again บ๊ายบายแล้วกัน โอ้ยหิว โอ้ย